ตือดึกทูม สุสานที่ 3 สุสานกษัตริย์ตือดึกนะครับ ลักษณะสุสานอันนี้เนี่ยเป็นสุสานที่มีพื้นที่กว้างที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสุสานที่แบ่งเป็นโซนต่างๆ ฝังพระศพของกษัตริย์ ราชินี แล้วก็บริวารนะครับ แต่ละจุดก็จะมีสวนขั้นนะครับ ตกแต่งได้สวย โอเคเลย เหมาะเป็นสวนสาธารณะ เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้าจะเทียบ 3 สุสานเนี่ย สุสานที่สวยที่สุดคือไคดิงนะครับ แต่ว่าสุสานที่กว้างที่สุดก็คือตือดึกเนี่ยครับ
มานี่
บริเวณนี้ก็จะมีชุดให้เช่านะครับ เพื่อถ่ายรูป ตอนนี้เราเดินไปที่สุสานกษัตริย์ก่อนนะครับ ที่จะแตกต่างจาก2สุสานก็คือจะเห็นหีบพระศพเลยนะครับ วางอยู่ชั้นในสุดล้อมรอบด้วยกำแพงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นป้ายมังกรนะครับสำหรับกษัตริย์ อันนี้เราเดินต่อไปยังสุสานราชินีนะครับ ส่วนสุสานราชินีก็จะเป็นด้านหน้าจะเป็นป้ายหงส์นะครับ อันนี้คือสุสานราชินีนะครับ ตรงนี้ครับ ป้ายตรงนี้ครับหมายถึงป้ายทางเข้า ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะหมู่อาคารของน่าจะเป็นของบริวารนะครับ ข้างๆก็จะมีหีบศพอยู่ด้วย เราเดินจนทั่วแล้วก็จะต้องเดินอ้อมออกไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่ได้เดินย้อนออกไปทางเดิมนะครับ ระหว่างทางออกก็จะเห็นวิวนี่ ภาพสุสานสะท้อน จากนั้นก็พาเด็กๆไปเยี่ยมชมเรือมังกรกันครับ อันนี้ติดรางรถไฟรถไฟทุกคันนะครับ ไม่ใช่ของที่ รถไฟนะครับ ไม่ได้ใช้ในเคลื่อนไหวนะครับเหมือนบ้านเรา มอเตอร์ไซค์รอเพียบเลย เปิดไม้กั้นทีนี้เลี้ยวๆไปแล้วนะครับ ไปก็มาที่วัดเทียนมู่นะครับ ซึ่งมีพระเจดีย์เทียนมู่ แล้วก็รถคันสีฟ้ารถเก๋งคันนี้นะครับ ที่เป็นของหลวงพ่อติดขวางดุกนะครับ ท่านขับรถคันนี้ไปที่โฮจิมินห์แล้วก็เผาตัวเองเพื่อเรียกร้องความเสมอภาคให้กับชาวพุทธนะครับในสมัยนั้น มาวัดนี้อย่าลืมมาลูบเต่านะครับ หัวเต่าจะได้อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนนะครับ
81675
ลูบหัวเต่ากัน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อายุยืนเหมือนเต่า แล้วก็มาตีระฆังกันชื่อเสียงจะได้โด่งดังกว้างไกลนะครับระเบิดไปทั่วโลก
นี่ตีระฆังเขาบอกว่า ชื่อเสียงกว้างไกล มาตีระฆังกันเขาบอกว่า จะได้มีชื่อเสียงกว้างไกล ชื่อเสียงโด่งดังในแง่ดีๆ
งั้นก็มานั่งชมวิวแม่น้ำหอมยามเย็นนะครับ
นี่คือ Perfume River เมืองเวนะครับ
หน้าวัดนะครับ
เวียดนามกลาง
สงบเย็นสบาย
ระดับน้ำสูงมากเลย เราอยู่ตรงด้านหน้าวัดเทนโมนะครับ
ต่อกันที่ไทเกอร์อารีนานะครับ มืดแล้วถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ